ครบรอบ1ปี Channel OPHHK มาลุยกันในเกมต่อนะครับ วันนี้โดดพีคนะครับวันนี้รู้สึกอยาก ปะทะร่างกายอยากปะทะนะฮะโอ้โห เดี๋ยวไม่ใช่น้อยนะ เครื่องก็แหลกด้วย อะไรกันครับเนี่ย เปลี่ยนจุดหมายด่วนเลย ก็บอร์ดนี้นะคุณผู้ชมไปเอากันมายังฮะ มีกันยังเอ้ยไม่ มันหมดกิจกรรมไปตั้งนานแล้วนะตั้งแต่แรมเพจแล้วมั้งผมจะไม่ผิด บอร์ดนี้นะเพราะว่าผมเลือกทีมโอ้ดูเน็ตผมสิ ผมกล้าขนาดไหนนะ รอโหลดแมปครับ ก็ถ้าเกิดว่าผมกระตุกหรือว่า มีคน โอเค นี่วันนี้นะผมก็จะมาบอกนะว่าผมจะเล่นปืนใหม่ <laughs> ความจริงหลายคนคงรีวิวไปแล้วนะครับ มาแคสเกมทุกคนก็รีวิวกันไปหมดแล้ว ที่ผมเนี่ยล่าช้าสุดแล้วผมก็เห็นมันเพราะมันยิงช้ามากนะฮะ ปืนนี้มีปืนชื่อว่า ARC นะครับ ไม่ใช่ Ark Survivor นะแต่เป็น ARC นี่ พอผมว่าไฟลุก ซองมีโบยิงแรงขนาดนี้ว่าผมติดควัน ลง หนีดีกว่าเดี๋ยว คนมา มีเรื่องแน่นอน คือปืนนี้จะสามารถใส่ได้ทั้งสโคป2และสโคป4นะครับเนี่ย คือจะสาธิตให้ดู สมมติว่าผมโยนสโคป4ทิ้ง หลายคนคงรู้แล้วนะครับ นี่มันก็จะเป็นสโคป2แทนนะ ทำปืนมาตั้งแต่อัพแพดละ จะเอารีวิวให้ดูนะโทษทีนะผม มันช้าเองนะ ผิดเองอะคุณผู้ชมโทษแล้วกัน ขับรถผมไป ขวา แรงนะแรงนะรัวอยู่รัวอยู่รัวอยู่ แล้วคือรัวอยู่อะไรอยู่ไม่เข้าใจ ลงแล้ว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  ไกลสักหน่อยเลย เอ้าไม่มีเหรอ อ้าว เอาอย่างนี้เฉย หนีไปไหน ไปทำอ๋อจอดแน่เลย สี่ ยิงไม่ทัน เฮ้ยเป่งรถหาเลยเนี่ย จอดรถอะ เจอละ ปาก ไม่เห็นเหรอ มีคนเห็นเว้ย โหไม่ได้ ไม่ได้ หัวแตก เฮ้ยแต่ damage มันก็แรงอยู่นะใช้ได้ ถึงแม้ปกติผมจะเคยเล่นไปแล้วก็เถอะ มันผมเล่นปกติเนี่ยคือผม ไม่จำเป็นคือไม่จับเลยนะปืนนี้คือมันรัวจริงอะแต่ damage มันก็ ไม่ได้แรงอะไรมากแต่ถามว่าแรงไหมแรงนะวิฟอร์ซ่าด้วย แล้วตอนนี้ก็เหลือ14คนสุดท้ายนะผม โอ้โห คิวเดียว ตาย คิวเดียว ผมก็ไม่กล้าบวก5ได้มากอะไอวอล5ลูกผมก็ไม่ค่อยอยากจะ ด้านหน้ารู้สึกว่าจะเปิดประเด็นกันนะครับ จอดไปดู คืออาร์คเนี่ย damage จะคงที่นิดนึงนะ อุ้ย หายโดนถม2เอ้าค้าง เอาหาอุ้ย เอาพันยาผมพันด้วย เอาโดนหลอยโถ โถอะไรครับนี่ ครับก็ครบ1ปีฟีฟ่าเอ้ยไม่ใช่1ปีฟีฟ่า1ปี channel ผมนะก็ อยากจะฝากให้ติดตามผมด้วยนะครับก็ผมไปแล้วครับ เจอกัน